อันนี้หลายคนก็ถามมานะบอกว่าพอเห็นการไหลเวียนของโลหิตบางคนเนี่ยเหมือนกับ รู้สึกเลยนะถึง การกระแสไหลของเลือดอะไรต่างๆในขั้น ในขั้นต้นนะ บอกบอกอย่างนี้ก่อนนะ มันมีอยู่สองแบบนะไอ้ที่เห็นละเอียดแบบนี้เนี่ยคือเห็นจริงๆกับเห็นในแบบที่ประกอบกับอุปทานของเรา เข้าร่วมด้วยนะ ส่วนใหญ่ที่เห็นจริงๆเนี่ย มันจะเห็นด้วยจิตที่สว่างจิตที่ใหญ่แล้วก็ตั้งมั่นรู้ ซึ่งจิตแบบนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะจะไม่มีความกลัวนะฮะอย่างที่เมื่อกี้อธิบายบอกว่าจิตที่ตั้งมั่นเบิกบานจริงๆเนี่ยมีมีความเป็นสมาธิพร้อมจะรู้ตามจริงแบบพุทธจริงๆเนี่ยนะมันจะมีลักษณะเบ่งบาน มันจะมีลักษณะที่ คงเส้นคงวานะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนว่าจิตก็อยู่ส่วนจิตกายมันจะเกิดอะไรขึ้นก็อยู่ส่วนกายนะเอ่ออย่างพอเห็นรายละเอียดของกายเนี่ยจิตที่ตั้งมั่นแบบนั้นแล้วเนี่ยก็จะรู้อยู่เฉยๆแบบสว่างๆไม่มีอาการเคลื่อนจากการรับรู้สักเท่าไหร่นะแต่ถ้ามันยังกลัวอยู่นี่แสดงว่าจิตยังยังไม่เบิกบานยังไม่ยังไม่ขยายยังไม่ใหญ่ นะหรือว่ายังไม่ แยกตัวออกมาจากอาการยึด ในภาวะทางกายนะครับยังมีอุปทานอยู่มาก นั้นตรงนี้ เราสำรวจสังเกตดู ความกลัวเนี่ยเป็นสัญญาณบอกได้เป็นเครื่องหมายบอกได้ว่าจิตของเรายังไม่ได้ตั้งมั่นอย่างเป็นสุข มากพอที่จะมีสติรู้ตามจริง นะ ถ้าหากว่าจิตของเรามีความใหญ่ถ้าหากว่าจิตของเรามีความเบิกบานถ้าหากว่าจิตของเรานะมีความตั้งมั่นคงเส้นคงวานะครับ สัญญาณอย่างหนึ่งที่จะบอกได้เวลาที่เรารู้สึกถึงเส้นเลือดเวลาที่เรารู้สึกถึงไอ้ความเป็นไปภายในนะหรือปรากฏการณ์ในกายอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะแสดงออกมาเนี่ยความรู้สึกที่มันจะเกิดขึ้นนะคือเออเนี่ย เรารู้ ด้วยความพอใจด้วยความยินดีที่ได้รู้ว่า รายละเอียดทางกายหน้าตามันเป็นแบบนี้นี่เองนะอันนั้นนะคือคือเครื่องคือเครื่องบอกอ่ะสรุปว่า ใช้วิธีสังเกต ว่า ความกลัวของเรานะมองเป็นสัญญาณบอก ชนิดหนึ่งว่าจิตของเรายังไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ แบบที่มันพร้อมจะอุเบกขาแบบพุทธได้นะ เราเรารู้ตรงนี้ก่อน ไม่ต้องไปตัดสินว่ามันไม่ดี ไม่ต้องไปพยายามแก้ไขว่าเออจงหมดไปจงหายไป แต่ให้รู้ว่าเนี่ยนั่นคือสัญญาณบอกว่าจิตของเราเนี่ยยังไม่ขยายยังไม่เปิดยังไม่เบ่งบานยังไม่มีความสุขมากพอนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยให้สังเกตต่อไปเรื่อยๆว่าไอ้ความกลัวนั้นน่ะมันลดระดับลงหรือเปล่าจิตของเราเนี่ยเริ่มมีความเท่าทันความกลัวนั้นโดยเห็นเป็นของอื่นหรือเปล่าถ้าจิตของเรามีความละเอียดพอที่จะเห็นไอ้การไหลเวียนของเลือดได้นะมันก็ต้องมีความสามารถที่จะเห็นไอ้ความหวาดกลัวที่มันจู่โจมเข้ามาเกาะกลุ่มจิตนะครับ แล้วพอเห็นว่าความกลัวนั้นเนี่ย มันเข้มข้นบ้างเกาะกลุ่มหนาแน่นบ้างแล้วบางทีมันก็คลายออกบ้างนี่อย่างนี้แหละที่จิตนะมันจะเริ่มพัฒนาตัวเองยกระดับตัวเองขึ้นไปเป็นจิตที่มีสติเนี่ยเห็นอย่างเป็นอุเบกขานะไม่ว่าปรากฏการณ์ทางกายมันจะแสดงอะไรออกมานะจะมา แลบลิ้นปลิ้นตาให้ดูนะมีการแหวะไส้แหวะแหวะพุงให้ดูเนี่ยได้กลิ่นเหม็นเน่าอะไรออกมาครบเนี่ยนะ จิตที่มันมีความเป็นอุเบกขา มีสมาธิอย่างใหญ่แล้วเนี่ยก็จะไม่สะเทือนไม่สะทกสะท้านนะครับ อันนี้บอกไว้เป็น เอ่อเหมือนกับจุดสังเกตเครื่องหมายบอกว่าสมาธิของเราไปถึงไหนแล้วนะฮะ เพราะถ้าเรา ตั้งจุดสังเกตไว้แบบนี้เนี่ย มันจะไม่กลัวมันจะมีแต่การ เอ่อเห็นความคืบหน้าหรือว่าพัฒนาการแล้วก็ จะรู้สึกสนุกด้วยซ้ำกับการเห็นว่าบางทีมันก็กลัวขึ้นมามันขนลุกขนชันขึ้นมาสนุกที่จะเห็นว่าเออมันเป็นอาการชั่วคราวที่ปรากฏทางกายนะฮะสะท้อนว่าจิตของเราเนี่ยเริ่มไม่เป็นสมาธิ